แล้วก็มาดูอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่คืนก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้น่าจะเป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องต่อไปท่านผู้ชม คือเมื่อตอนตีสามครึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ที่ผ่านมา
ค่ะ
ย้อนกลับไปวันหนึ่ง
อืม
นะฮะท่านผู้ชมก็คือเมื่อวานนี้นี่แหละ ตำรวจกองกำกับการห้าบกบังคับการตำรวจจราจรตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบเอ็ดรัชดาภิเษกเรารู้กันดีรัชดาสามสิบเอ็ด มีรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย
ขับชะลอเข้าจุดตรวจค่ะ แต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าท่าทางมีพิรุธต้องสงสัย พอมาถึงจุดตรวจเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกให้รถคันนี้หยุด
แต่
คนขับรถไม่ยอมหยุดรถค่ะ
แล้วได้ขับฝ่าจุดตรวจ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาแผงเหล็กเลื่อนมากันเพื่อให้รถเนี่ยหยุด
แต่คนขับ
ก็ยังไม่ยอมหยุดแล้วก็ขับชนแผงเหล็ก
ทราบต่อมาว่าคนขับเป็นลูกชายของรัฐมนตรีคนหนึ่งในรัฐบาลปัจจุบันนี่แหละท่านผู้ชมฮะ ต่อมา รถเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วเพราะชนกับแผงเหล็กที่เลื่อนขึ้นมากันเนี่ย ตำรวจก็ร่วมกันจับกุมตัวคนขับลงจากรถเพื่อจะทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์ ชายคนนี้ทราบต่อมาว่าเมา อายุ สี่สิบหก ปีเป็นลูกชายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกระทรวงหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปท่านผู้ชม ปรากฏว่าคนขับไม่ยอมให้ตรวจวัด ดาบตำรวจซึ่งอยู่ที่ด่าน ก็เลยใช้เครื่องวัดเบื้องต้นแบบไม่ต้องสัมผัส จ่อเข้าใกล้ปากกับจมูก ของชายคนนี้ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ ได้
ร้อยแปดสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คือเป็นเครื่องวัดแบบแค่ไม่ต้องสัมผัส
เอามาจ่อตรงปากตรงจมูกเนี่ยค่ะ
แล้ววัดได้
ร้อยแปดสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็ได้แจ้งข้อหาให้ผู้ต้องหาทราบว่า
ขับรถในขณะเมาสุราแล้วก็ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานจราจรค่ะ
แต่ปรากฏว่าในชั้นสอบสวน
ให้การปฏิเสธนะคะ เสร็จแล้วก็เมาโวยวายไม่รับทราบข้อกล่าวหา
และ ไม่ยอมรับทราบข้อกล่าวหาคือปฏิเสธและกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ไม่มีอำนาจที่จะมาจับกุมเขาค่ะ
รวมถึงได้แจ้งด้วยว่า
ตำรวจอ่ะลักเอาทรัพย์สินของเขาไป ทีนี้ตำรวจก็เห็นคุมสถานการณ์ไม่อยู่สุดท้ายก็ต้องใช้กำลังนะคะ ควบคุมตัวเข้าไปในห้องควบคุมของสน.ประชาชื่น
อืม
ซึ่งในเวลาต่อมาเจ้าตัววางหลักทรัพย์ สองหมื่น บาทยื่นประกันตัวออกไป
หมายความว่าตอนนั้นตำรวจจำเป็นต้องใช้กำลังล็อกตัว
ค่ะ
แล้วก็เอาเข้าห้องขังอะไร
อืม
ห้องควบคุมตัวของสน.ประชาชื่นเพราะมีความขัดขืนท่านผู้ชม เดี๋ยวตามดูได้ประกันตัวไปใช่ไหม
ยื่นเงิน สองหมื่น บาทยื่นประกันตัวไปค่ะ
สองหมื่นบาท อ่ะ เมื่อวานนี้ตรวจสอบไปที่สน.ตำรวจท้องที่ประชาชื่นบอกเอาไม่รู้รายละเอียดเพราะ ตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรเขานำตัวมา แล้วเอาตัวเข้าไปในห้องขังเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นประเด็นใหญ่ตามกันดู ชายอายุ สี่สิบหก ปีเมาแล้วขับ ลูกชายของรัฐมนตรีคนไหน ถามว่ารู้ไหมรู้แต่รอตรวจสอบก่อนท่านผู้ชม